เฮ้ย แมวน่ะไอ้บ้า นี่มันโคตรจะคอนเทนต์เลยนะเว้ย เดี๋ยวพวกมึง เดี๋ยว เดี๋ยวพวกมึง
แล้วรูนที่อะไร
กินหน้า
ฮะ
เดี๋ยวพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มจะเล่นอย่างนี้กันอย่างนี้ไม่ได้นะพ่อหนุ่ม เล่นอะไรกันครับเนี่ย
รูนอะไรวะ
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
ออกของป่าด้วย
Who am I? Does that matter?
เดี๋ยวกูบอกว่าควรออก
นี่มันอะไรกันครับเนี่ยฮัลโหล
ออกเป็นมิสเตอร์ซาร์ปี้เลย
แล้วมันก็มาเวทกูด้วยนะ
ไปกูดูให้ไป มึงก็ไม่ต้องไปตีบัฟฟ้าดิเครียดตัวเด็กกูอีก
ไอ้พวกนี้
ผมไม่ได้มาตัวเดียวนี่หว่า
เหมือนพวกมึงจะหลบกันอะเฮ้ยไม่ได้โว้ย
มาก็เอลสู
ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเล่นวิโลโล วิโลฟาร์มเลย
นี่แหละมึงได้เล่นแล้วเพื่อน
คอนเทนต์สุดๆไปเลยเนี่ย
I'm tired of walking.
ก็มึงอยากได้คอนเทนต์ไหม กูช่วยปะ
มันไม่ใช่แบบนี้ดิเอ้ยไม่ต้อง
เอาอันนี้ดีอ่ะ
ออกของโลปะล่ะ
ออกดิ โลมพ่อไม่ออกของโลมไม่ถูก
ไอ้บ้า นี่มันอะไรกันครับเนี่ย แล้วมีการบอกขอแรงๆเน้นๆ ใจเย็น ใจเย็น ทำไมวะ แล้วทำอย่างนี้กับเราได้อย่างไร ร้องแรง
ไม่แล้วเอารุนอะไรมาเอารุนอะไรมา
Who am I? Does that matter?
เฮ้ยเป็นความลับเลย ความลับ
รูมีหน้าแน่เลยกูว่า
ด้วยความที่รีบ ด้วยความที่รีบไหมแม่
อย่าบอกนะว่ากินหน้า
รุนเมด กูรีบกูร้อนมึงจะบ้าเหรอ
I walk across the world.
จะบ้ากันละมัง คนปกติครับมิโลเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้กันวะ
Finish all with one axe!
เว้ย
แล้วสัตว์เน็ตกูจะไม่ดีด้วยนะ จังหวะนรกสุดๆไปเลยนี่หว่า
Let's duel if you're brave enough!
มึงว่ามึงเฮียแล้วมึงดูมาหลอดนี้น่ะ เฮียกว่ามึง
ไอ้มาหลอด
Hurt.
พวกมึงมันบ้า พวกแกมันบ้าไปแล้ว
ออกมิสเตอร์ซาร์ปียัง มิสเตอร์ซาร์ปียังไม่ออกมิสเตอร์ซาร์ปีอ่ะ
เซเลปี้คืออะไร
ชิ้นผ้าไปก้าผ้ามีดแดงอ่ะมีดแดงเล็กอ่ะ
You are indeed crazy.
แต่ เงินยังไม่พอ
มันออกได้ตั้งแต่แรกไอ้เวนแต่มันไปกดออกของอะไรไม่รู้เนี่ย
โอ้ย กูไม่รู้กูกดกันมากูรีบกูล้นกูมึงจะบ้าเหรออยู่ดีๆกูต้องมาเล่นดิโลป่าเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะมึง
Yeah!
บังคับกันชัดๆมันมือชกกันนี่หว่า พวกนายเปิดไมค์กันได้ไหม
I walk across the world.
พวกนายเปิดไมค์กันได้ไหม กูเล่นแทงมาตั้งเยอะตั้งแยะเว้ย กูเล่นแทงมาตั้งเยอะตั้งแยะเว้ยดีๆกูโดนแย่งตำแหน่งแทงไปแล้วพอโดนแย่งตำแหน่งแทงปุ๊บกูต้องมาฟาร์มนะฮะ บ่นเป็นคนแก่แล้วเนี่ย
มันรอดอยู่กลางมันรอดอยู่ล่างมันรอดอยู่ล่าง
Out of my way!
รอมันโดดก่อน
ถามว่าแรงไหมมันแรงเว้ยไอ้แรงอะแรง
An ally has been defeated.
Let's duel if you're brave enough!
An enemy has been defeated.
แต่ มันจะเกิดช้า
แต่กูจะตายแล้วเพื่อน
จะเกิดช้าดิโว้ย
แล้วตัวมันจะเกิดครับแบบเต็มสักพักหนึ่งอะ
An ally has been defeated.
นี่มันตลก นี่มันตลกสิ้นดี
An enemy has been defeated.
ออกพิเตอร์สเลปปี้แล้ววะ ออก
แล้ว
I walk across the world.
ออกรองเท้าของเป็นรองเท้าเท้าสถานะ
นี่บังกัน
เออตัวมันบางแต่มันแรง
Ultimate.
เฮ้ยมาว่ากูไม่ได้บอกก็ไม่ ได้นะเว้ย
I walk across the world.
ว่าอะไรวะใครว่าอะไร
เอาจะว่ากูเล่นกากไม่ได้นะ
ใครว่าวะ
ให้พูดไว้ก่อนไง
Let's duel if you're brave enough!
กูมันฟาร์มช้า
Does it hurt?
ครับช่วยเพื่อนดิ
An ally has been defeated.
เชื่อกูว่ามึงชนะ
An ally has been defeated. Enemy double
ฮ่าฮ่า
บอกเลยว่ามึงชนะเพื่อน
เดี๋ยวสิสัตว์ต้องรอของกูสิบังคับกูฟาร์มทำไมวะ จะร้องไห้แล้วนะ ชาวบ้านบอกแรงแรงมึงมา ชาวบ้านบอกแรง
When will this mess end?
Shut down.
Boring.
คือเขารู้สึกว่าแบบเหมือนอยู่ดีๆ
Your tower has been destroyed.
ของคนเต้นรำ กูรังเกียจ อีเชี่ยเน็ตหลุดชิบหายแล้ว
Who am I? Does that matter?
นี่กูอยู่นี่
ไอ้ห่า เครือข่ายก็ไม่เป็นใจ เวท แย่งดิ
ถ้ามันไม่ได้อมชิปมึงตีคิวก่อนตีคิวก่อน
กลางกูต้องการคน ช่วยนะ
An enemy has been defeated.
เออกูไปช่วยมันเอง
ให้กูชอบคำนี้นะ แต่เน็ตกูหลุดไว้เฮีย เน็ตกูหลุดเฮียเอ้ย นี่เฮียอะไรนักหนาวะ กูต้องหัวร้อนแล้วนะ
Your tower has been destroyed.
เพื่อนไฟฟ้ามึง
An enemy has been defeated.
ไม่ต้องรีบเพื่อน ทุกคนช่วยมึงฟาร์มอยู่
Enemy bloodbath.
กูไม่อยากเป็นตัวถ่วงทีม
I walk across the world.
คือไม่คนมัดมือชกอะมึงจับแทงมาฟาร์มเลยคนที่เล่นแทง มาตลอดชีวิต
It's time for me to shine!
อะไรกันวะเนี่ย ไม่ได้รัดคิดหรอก มิโลมึงไม่ต้องแล้วไม่ต้องมาย่อเยอะกันเป็นโล
Enemy dominated.
แค่จะเดินจังหวะ
An enemy has been defeated.
พลาดเลยภาพเชื่อกูนั่นเห็นไหมเห็นไหม
สู้เขามิโลสู้เขา
Kill.
เขี่ยค้าง ชิบหาย
ภาพตัด
อะไรวะเนี่ย
Enemy triple kill.
Eventually dies.
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
You have been defeated.
ภาพตัดเฉย
แม่ง คือแม่งนรกสัตว์อะแม่ง เน็ตต้องมาแบบ
Your team has destroyed a tower.
เน็ตกูต้องมาแบบ เดี๋ยวเซ
Your tower has been destroyed.
มาคีก็คีเอ้าคีก็คีเอ้า
When will this mess end?
ตามใจเอ้า
Boring.
อะไรใครบอกอะ
เนี่ยถ้าเน็ตกูดีกว่านี้นะเว้ย คือ วันนี้มันอะไรกันวะ เริ่มตั้งแต่กูต้องมาเล่นแท้งฟาร์ม เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ
I walk across the world.
ใครวะ
ซึ้งใจว่ะ ไม่ให้ความหวังกันเลยดีกว่า
ทำไมมันทำอะไร
ฉันจะทำให้นายได้เห็น ว่ามัน แย่ขนาดไหน
Does it hurt?
Your tower has been destroyed.
ขอเวลาหน่อย ขอเวลาหน่อย คือมันจังหวะที่มันเป็นจังหวะนรกอะเข้าใจไหมเป็นจังหวะ ที่ Wi-Fi กูต้องมา
An ally has been defeated.
ขยะพอดี
Who am I?
ไหนแต่ก็เป็นได้นะไฟเตอร์น่ะ ฉัน จริงเหรอ กูนึกสภาพหน้าเอาไหมแบบว่า อะไรกันวะเนี่ย เอาไหม
Out of my way!
ช่วยกูด้วย อย่าได้โปรดแหละ
Enemy legendary.
โอเคฝั่งเขาโหดกว่ากูอีก
ทำไมมอลอตตอนนั้นเราไม่
มึง
Enemy double
เล่นเล่นแต่แทงอะ
กูเพิ่งเห็นมาหลอดฟาร์มไอ้นี่
kill. Enemy triple kill. Dairy.
Boring.
ฉันซึ้งใจนะว่าแต่ ฉันกำลังเห็นคนในทีมของฉันกำลังตายไปทีละคนทีละคนอย่างนั้นเหรอ ปลุกพลังมันขึ้นมา plus ultra น่ะ
It's time for me to shine!
เชี่ย
เอาให้ได้ตัวนึงดิ
ชุบกูที
An enemy has been defeated.
เฮ้อ ไม่ไหวโว้ยมันไม่ไหว
Enemy ultimate.
นายนะ
Double kill.
อะไรตาม
An enemy has been defeated.
กูเป็นคนน้ำปลามา
Your tower has been destroyed.
ปวดหัวกูปวดหัวกูไม่ไหวเกมเนี้ยกูไม่ไหว นี่มันอะไรกันมันเนี่ย
Shut down.
When will this mess end? Boring.
พวกนายเริ่มยืน พวกนาย เรดาร์ใครวะเนี่ย พวกนายเริ่มยืนกันได้นะ
เขาบอกอะไร
พวกนายเริ่มยืนกันได้ด้วยลำแข้งของพวกนายเองแล้วสินะ
อะไรใครด่าใคร
I walk across the world.
ไม่รู้ ฉันอยากจะบอกพวกนายอย่างหนึ่งนะเว้ยฉันอยากจะบอกพวกนายอย่างหนึ่ง
ไม่พิมพ์อะไร
ถ้าพวกนายได้ยินแล้วก็
Shut down.
โอ้ย ถ้าพวกนายได้ยินแล้วก็
Your team has destroyed a tower.
อย่าหาทำอีกที่ไหนนะไอการบังคับให้คนที่เล่นแท้งตลอดชีวิตมาฟาร์มให้
An ally has been defeated.
เดี๋ยวอ่ะ
ถ้าพวกนาย มีคนต้องการกูเลย
An ally has been defeated. Ultimate!
ตามเอาให้ตามดิเอา
เฮ้ย
ใครได้วะ
Your team has destroyed a tower.
ตามได้เฮีย
You have defeated an
ไอ้คิวเรียกมานะเพื่อน
มาแล้ว
enemy.
ไอ้บ้า
An
โอ้
ที่อะไรวะ
ย
ally has been defeated.
ว่าจริง
ชิกูโทษกูโทษไอ้สัตว์กูโทษ ป่าอะไร
Been defeated.
ป่าตายอะไรก็ง่ายขึ้น
ใครบอก
กูขอโทษไอ้เหี้ยกูขอโทษโอ้ยบ้าเจ็บ จะปวด
You have been defeated. Enemy double kill.
ใครบอกว่าอะไรป้าตายอะไรอะไรก็ง่าย
Enemy onslaught.
ถ้าได้ยินกูไม่ได้ไอ้เหี้ย
ได้ยินได้ยิน
ไม่ป้าตายอะไรก็ ง่ายขึ้นใครบอก
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยได้โปรดสู้อีกครั้ง
นะ
ได้โปรดสู้อีกครั้ง ได้โปรด บอกอะไรกลางมา ผู้
When will this mess end?
ชาย แม่งเอ้ย
Enemy has been defeated.
อะไรนะ
Enemy bloodbath double kill.
ไม่ ไอ้พวกนี้
Defeat.
มันโคตรย่อยยับเลยเว้ย
เดี๋ยวกูโลมเองเอ้ยเดี๋ยวกูป้าย
ถ้าเป็นในโทรศัพท์มันถ้าเป็นในโทรศัพท์อีกเรื่องหนึ่งนะมึงบอกไว้ก่อน ถ้าเป็นโทรศัพท์จะเป็นอีกเรื่อง
เดี๋ยวกูป้ายเอง
มึงชวนไอ้ทีมเมื่อกี้มาเล่นดิ มีเรื่องไอ้สัตว์นี่
ทำไม
มีเรื่อง เคลียร์ดิ
อะไรอะ
เคลียร์ดิมึงคิดยังไงเนี่ย ชวน
ไม่อะไรอะไร
มันมาเราต้องได้คอนเทนต์จากพวกนี้ คำขอเป็นเพื่อนมึง ใครคือฟาริโตโง่ แป๊บนึงแป๊บนึง บัง ครับ ช่วยมัน ไอ้นี่ด้วย
ไม่มันทะเลาะกับมึงไง
ไม่ได้ทะเลาะแต่กูแค่ข้องใจว่าคิดอะไรกันอยู่เนี่ย ฮะ
อืมเข้าสักตัวเลย
ทำไมเข้าอ่ะ
อ่ามาเข้าอ่ะ
แป๊บนึง ให้ตายสิแม่งโคตรคอนเทนต์เลยนะมึง